สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะมาต่อกันใน EP ที่ 3 แล้วสำหรับวันนี้ก็ จะเป็นวันแข่งขันจริงวันแรกนะฮะรวมถึงพิธีเปิดด้วยที่เราจะไปเก็บบรรยากาศให้ผู้ชมเนี่ยได้ชมกันเนี่ยตรงนั้นฮะคือตึกที่เราใช้แข่งขันจริงนะฮะก็ตอนนี้ประมาณสัก 11 โมงนะฮะเดี๋ยวพิธีเปิดจะเริ่มขึ้นประมาณเที่ยงของ ที่นี่นะฮะเวลาญี่ปุ่น เดี๋ยวไปดูกันฮะวันนี้ ทีมไทยของเราเนี่ยจะผลงานดีแค่ไหน ต้องบอกเลยว่ามีข่าวร้ายนะฮะเกิดขึ้นกับทางด้านของ MagicEsport สำหรับน้องคิวลีออนคิวเนี่ยเกิดปัญหาทางด้านสุขภาพนะฮะทำให้ต้องเขาเรียกว่าออกจากการแข่งขันนะฮะก็เป็นโค้ชตั้มนะฮะเคเอ็มลงมาแทนก็เอาใจช่วยโค้ชตั้มกันนะฮะ หวังว่าจะ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะฮะสำหรับ MagicEsport โอเคเดี๋ยวไปดูกันข้างใน มาฮะ พิธีเปิดน่าจะมีเรียกว่า เสียงกลองด้วยอันนี้ก็เนี่ยทีมไทยของเรา น่าจะรอเข้าพิธีเปิดอยู่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวรอดูข้างในกันนะคนเยอะมากเลยข้างนอกนี่ฮะ นี่พิธีเปิด คือนักกีฬาเนี่ย ยืนกันครบเลยนะฮะบนเวที
15秒。10、8、7、6、5、
เนี่ยเงินรางวัลรวมหมด 400,000 เหรียญดอลลาร์นะฮะ
4、3。
ซึ่ง คนเต็มฮอลเลยนะดูแต่ว่างานนี้ไม่ได้เปิดให้เข้ามารับชมนะ เป็นงานแบบ private อาจจะมีแบบให้เข้ามาดูนิดหน่อย ด้านนอกนะฮะ
Our special guests are here. Let's welcome President Mr. Andrew Ho and General Manager Mr. Bob Sen on stage. They brought the shield to Japan.
ด้านหน้าก็จะมีถ้วยนะฮะ สำหรับแชมป์
The battle of the world's top team is about to begin.
เนี่ยพิธีจบเสร็จแล้วฮะก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อระหว่างพัก ก่อนเริ่มแข่งจริง นี่ฮะโรงอาหาร
ไม่มันมีกล่อง
มารับข้าว
เพราะเรามีกล่อง
มีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ยเป็นข้าวเซตเป็นโต๊ะ เนี่ยห้องกินข้าวประมาณนี้ จะเริ่มแข่งแล้วนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็ scrim รอบสุดท้าย
ต่อเข้าใหม่เลย
เนี่ย scrim รอบสุดท้ายก่อนเริ่มแข่งจริงนะฮะ
เริ่มสาย
มีทนายไม่เจอนะ
ห้องหนึ่ง ห้องสอง
เหลือทนายอ่ะ ทนายอยู่ตรงเห็นไหม
มันมีแค่สามมันเหลือตัวท้ายแล้ว
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
กลับไปฆ่าวันนี้ใครเลือดเยอะ
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
ผมปั๊มเหมือนกัน
ชิด2ตัวละ ชิด3ตัวละ
Chester or Magic? We'll have to see who is going to be fighting in that particular area later. Oh no, it's Marco Gaming, excuse me. And then we also, of course, have
เนี่ยข้างนอกนะก็ ทีมงานเมจิกทีมงานเอเทลเราแล้วก็ทำการบ้านกันอย่างหนัก เนี่ยจบโดดที่2นะก็จะพักเบรก15 นาที ทางทีมก็ได้แบบออกมาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องแผนการเล่น นะเพราะว่าก็ยังแบบทรงๆอยู่นะเกี่ยวกับผลงานอะไรประมาณนี้
ตอนกำลังจะได้แต้มเกมมันหลุดแล้ว มันก็วิ่งเองอ่ะ แล้วก็ไปตายฟรี วิ่งเองก็คือไปแจกแต้ม
แบบนี้ได้ไม่ ตัวไปนิดนึง
เบรกตัวแรกอะ เบรกตัวแรกดีไงมันเลยเสียเวลา
แต่สวยนะนี่ออกหลังไม่ไกลเลย
โอ้โห
เป็นเรื่องอื่นได้ไงวะ Day one Day one Day one
จัดมันจัด เนี่ยอยู่กับแจงกุลอฟนะฮะ
ไง
วันนี้พอใจกับผลงานไหมครับ
ก็1-3เกมแรกไม่พอใจเท่าไหร่ก็ เขาเรียกว่าอะไรมันก็เล่นพลาดด้วยแหละ
เพราะวันแรกด้วยฮะ
เล่นพลาดแล้ววงล่างด้วยแล้ววงล่างด้วยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แก้มือใหม่
โอเค นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกับน้องแกนพรุ่งนี้วันที่2วันนี้มีหนึ่งไก่ด้วยเล่าให้หน่อยว่ารู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจครับมัน พอเราทีมเราเป็นปัญหาต้องเปลี่ยนตัวเลยครับมันก็แล้วเราพอทำมาได้ดีที่แบบน่าพอใจมากก็มีความสุขดีครับ
เขาเรียกว่าเกินคาดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
สำหรับวันแรก
ใช่ใช่
แล้วพรุ่งนี้ไก่วันสุดท้ายวันที่3เนี่ยเราจะมีปรับแผนไหม
ปรับแผนไหมสไตล์การเล่นอาจจะแบบเดิมครับเพราะเราเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้แต่ว่า เราต้องไปดูกันบ้านว่าทีมอื่นแบบเล่นกันยังไงครับ
มากขึ้นใช่ไหมเพิ่มเติมเข้าไปจากวันแรกโอเคฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยฮะที่ตามเชียร์เราอยู่
ใช่ครับ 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 ก็ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เมจิกนะครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับน้องเพชรครับเอาละสำหรับวันแรกนะครับท่านผู้ชมครับก็จบไปเรียบร้อยนะฮะทีมไทยของเรา2ทีมถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ
ครับ
AttackAllAround เนี่ยจบไปอันดับที่3นะครับส่วน MagicEsport จบอันดับที่4นะฮะยังไงก็เดี๋ยวมีต่อนะฮะในวันที่2ให้ดูกันภายในคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับนะแล้วเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะฮะผม มาต่อกันในวันที่ 2 นะฮะของการแข่งขันแล้วนะฮะเราก็อยู่กันที่เดิมนะ Link Forest นี่ตอนนี้ก็ประมาณเวลาสักเกือบบ่าย 2นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่น บ้านเราก็ประมาณเที่ยงเดี๋ยวพาไปดูวันนี้ทีมไทยจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะฮะไปตอนนี้เงียบๆนิดนึง
ใครกินมาฝรั่งว่าไอเจเจมกินเปล่า เจเจมเจม
นะโอ้โหเหลือคนเดียวกำลังจะไก่
อันนี้หมดเลยนะ
กำลังจะไก่ครับ AttackAllAround กำลังจะได้ไก่แล้ว
จำวันอยู่7เวนะ ตอนนี้เรา
เหลือคนเดียวฮะอยู่นอกบ้านด้วย1 กับ 4
ปกติมันจะบวก ปกติมันจะบวก มันจะบวก2กับ2เลยเราบวก4เราบวก4เลย
ポイントあげない方がいいんじゃない？
โยกเวลาเข้าเลย
あでも
โยกเหมือน EDM
แถวเรา กินไก่ได้นะ <laughs> กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์ครับผม ในเกมที่ 2 ของวันที่ 2
ไปได้
เนี่ยพอจบเกมที่2นะฮะทีมต่างๆก็จะออกมานะฮะเข้าห้องน้ำ แล้วก็คุยแผน เพราะว่าเบรกเกม2เนี่ยจะพักประมาณ15 นาทีนะฮะ
หรือเราไม่ควรหรือเราไปเล่นแบบเหมือนเดิมไม่รับดีวะ
ก็คือบ้านเรากลางวงนะ
ก็รู้
ควรเล่น
ก็เห็น
ไม่ผมว่าเราพลาดตัวเอง
มันคือทีมกลางวงอยู่แล้วเว้ย ไอ้แค่นั้น
สุดท้ายแล้วถ้าเรารับแม่งได้หมดอะถ้าเรารับได้เรา
เนี่ยเราไปเสียเวลายิงอ๋อแต่ที่นี่เยอะใช่ไหม
ใช่ติด top 3แล้วทุกคน
แม่งเล็กเหมือนแม่ง
มีโอกาสไหมเกมนี้มีโอกาส
มีโอกาสพี่มีที่หนึ่งเลยละ ชัวร์ผมพี่ดิกละ
เออ
4-3ไหวอยู่ แต่เขา17 kill แล้วอะ
เหลือเพชรเด็ดนะ
เหลือเพชรเด็ดแล้ว
ซ่า
แล้วก็เหลือแค่2คนพี่อีกคน
อ๋อนี่มี3นี่ อันนี้ไม่นับ <laughs> นะฮะเวียดนาม เนี่ยออกมาแล้วฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวน้องไปพักแล้วนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้วันสุดท้าย
ยิงเลย
<laughs> เป็นไงวันนี้แบบว่ารู้สึกไงบ้างครับดีกว่าเมื่อวานไหมหรือว่าวันนี้แบบ
เมื่อวานน่าดีกว่า
feeling ในทีมเป็นไงดีเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม อาจจะแบบ วันนี้อาจจะแบบ สั่งน้องไม่ดีสักเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหนึ่ง
พรุ่งนี้วันหนึ่ง
เต็มที่ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะไปกินข้าวกันต่อนะฮะเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนิดหน่อย นะการกินร้านอาหารที่ญี่ปุ่น นะฮะมื้อนี้เรามากินคล้ายๆแบบร้านแบบ à la carte นะฮะร้านญี่ปุ่น à la carte เสียงดังมากในร้านคนน่าจะเยอะพอสมควร แต่แถวเราอยู่โต๊ะหนึ่งนะฮะเราอยู่กับเมจิ
กินเลยกินเลย
อันนี้คืออะไรไม่รู้
กินแรงอยู่นะ ไม่เดี๋ยว
เราให้เลยลองก่อนนะ
เรียกมาดิ
เดี๋ยวเราไปไล่เพชร
เรียกมาแน่
40,000
คือตัวหนึ่ง
อันนี้มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนซุกี้อ่ะ
ซุกี้
ซุกี้ยากิ
ซุกี้ยากิ
ซุกี้ยากิอ่ะซุกี้ยากิมันจะน้ำน้อยๆไปที่ญี่ปุ่นแต่นี่มัน
เหมือนแบบซุกี้เลยอ่ะ
หมูจุ่มน้ำท่วมมั้ง น้ำท่วม
เนี่ยแล้วก็มีข้าวหน้าปลาไหล ไม่ค่อนข้างที่จะเลี่ยนอยู่พอสมควร
ข้าวหน้าปลาไหล
เนี่ยเรียบร้อยนะฮะ ก็กินกันหมดแล้ววันนี้อิ่มทุกคน อิ่มอะอิ่มกันทุกคนตึงทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับไปบ๊ายบาย
โดนหลัง